กราบสวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวจะพาไปติดตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาของเซียนยโสค่ะ พี่น้อง ผู้ตัวเลขแนวทางมาในชุด 6 ตัวหน้านะคะ พี่น้อง มาแบบฟันธง มาแบบมั่นใจค่ะ พี่น้องคะ อาจารย์เพิ่นก็เป็นอาจารย์ที่ดีมากๆ นะคะ เมื่อวานนี้ได้โอนเงินมาให้ซ้อเขียว เป็นค่าปากค่าเว้ากำลังแรงใจให้ซ้อเขียวเป็นจำนวนเงิน 200 ค่ะ พี่น้อง เห็นซ้อเขียวเว้าเป็นตาเมื่อยตาล้าเนาะ ให้กำลังแรงใจซ้อเขียวค่ะ พี่น้อง <laughs> อาจารย์โทรมาอยู่เรื่อยดอกพี่น้อง คันเลขเพิ่นเข้าเพิ่นก็จะให้เนาะ กะเลยพะโล้ขอ เลขเพิ่นเข้าเพิ่นก็จะให้ว่าซั่น เดี๋ยวคันเลขผมเข้าผมจะให้ซ้อเขียวใส่อยู่เด้อว่าซั่นค่ะ พอดีเลขอาจารย์เพิ่นเข้า โตเพิ่นปล่อยมันผัดบ่ออก มันผัดไปออกโตเพิ่นปล่อยอยู่แถวบ้านนะคะ ไปปล่อยอยู่แถวบ้าน เลขเข้า ก็เลยซอยค่าน้ำมกน้ำมัน ซอยค่าสมุดปากกาซ้อเขียวมา 200 ค่ะ ถึงจะเป็นเงินน้อยๆ แต่ก็เป็นน้ำใจจากครูบาอาจารย์นะคะ ก็ขอบบุญขอบคุณครูบาอาจารย์หลายๆ ค่ะ
ครับผม ว่าไงเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อเซียนยโส ค่ะ
ครับผม
อันหวยลาวตัวใดก็ค่ะ มื้อวานจดไว้จักอยู่ไสแหมค่ะ
หวยลาวติ
ค่ะ
เอาที่ผมสิถามเลขวันศุกร์มันหกป้าปั๊บเลยเด้
วันศุกร์หกมาบ่ค่ะ
ครับผม หกมันสิมากับหยัง
โอ้ หกมันสิมากับหยังเด้อ เดี๋ยวซ้อเบิ่งเลขกำลังวันให้ก่อนเด้อค่ะเด้อ วันศุกร์หกจะมา 3 กับ 5 ค่ะ
โอ้อยู่
มี 6 มี 3 มี 5 นะคะ สำหรับเลขวิ่ง
แม่น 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 เอาสิให้ 63 62 เด้อ เลขนะ
63 กับ 62 เนาะ 63 62 นะคะ
67 นำแน่ เลข พ.ศ. นำแน่ เลข พ.ศ. เพิ่นออก
อ๋อ 67 บ่ค่ะ
เอาสามคู่นี่ล่ะ บ่ต้องหลายคู่
สามคู่ เอา มื้อวานนี่จำได้ว่ามี 10 พร้อมเด้อาจารย์
10 เขียน เพราะมันก็มีหลายคู่เด้ล่ะ เอาอย่างที่มันคืนนี่ฝันว่าได้ขี่รถสาย 25 เด้
โอ้ ขี่รถสาย 25
25 กับ 25 น่ะเนาะ
ก็เอาลงรถอาจารย์ เพราะว่าหยังเตี้ย
หลายคู่บ่ผิดบ่
หลายคู่บ่ผิด แต่ว่าอาจารย์นี่มักจะลงเลขมาลางโตมันหน่อยหลายมันบ่เข้า แต่ว่าอาจารย์ไปปล่อยแถวบ้านมันมาเข้านำก้นบัดนี้พี่น้อง เลข
แล้วมันเข้าอยู่
มันไปเข้าอยู่ทางยโสแล้วปล่อยลงช่องมันบ่เข้าเด้ เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนตัวเลขจวดจาดเนาะ บ่บอกเฮาเบิดคู่โตเนาะ บัดที่นี่ก็บ่ให้พลาดแล้วค่ะ เซียนยโสขอทุกโตเลยลงแนวทางเนาะ ค่ะ
เอาอันนี้ 20
20
20 25 แล้วก็ 62
02
63 แล้วก็ 67 เอา
กับ 25 1 2 3 4 5 ห้าคู่เนาะ ค่ะ กะ
ห้าคู่แบบไปสวยจะเลือกนั่นเลย
ค่ะ
เอาเงินมาสิ
ไปกลับบ่พระ อันไปกลับบ่ค่ะอาจารย์
ไว้ธรรมดาตกกลับไปนอนบ้านนี่ล่ะไปได้ก็ได้
อ๋อ ชุดหกตัวหน้าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
หกตัวหน้าไม่แน่แตกไปหมด วินไปได้หมดเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ไปได้สุดแท้เด้อ คันยามเมามาน่ะ
<laughs> ค่ะ
หัวอาจารย์บ่
ค่ะ อาจารย์ เมื่อวานนี่ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับน้ำใจใส่ศรัทธาที่ร่วมมาให้ทำบุญมานำซ้อเขียวเนาะ ค่ะ
สมุ สู่ฟัง มันสิกาดก้นพวกรวยๆ ตัว
โอ้บ่
กาดดีๆ แล้ว
ค่ะ ค่ะ
พวกได้หลายๆ บ่กล้าจกเลย
ค่ะ น้ำใจที่อาจารย์ส่งมาให้ค่าสมุดปากกา 200 ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ คนแรกที่มีน้ำใจกับซ้อเขียวมากๆ เลยนะคะ
นั่นล่ะพวกสิรวย สิรวยนำกันไปหน้า มันเฮ็ดเขาเฮ็ดจังซั่นล่ะ
ค่ะ สาธุ
เงินฝังไว้ประมาณ 10 ตันละเดี๋ยวนี้
ค่ะ เลขใหญ่ปล่อยไปแล้วเด้อค่ะ หางเดียว 38 โคโล ชุดปลดหนี้ทันทีค่ะ
เอา ไปก็ไปเอา
ถ้ามีตัวแก้ก็ปลดมาได้นะคะ ชุดปลดหนี้นะคะ อะไรมันก็ไม่แน่นอนนะคะ หวยมันเตะคนหน่อยๆ นี่เลข
มันเป็นที่เลขวันที่ 5 มาลงท้ายด้วย 438 ต่อ
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยปล่อยลงไป แต่ว่าซ้อเขียวว่า 48 นั่นเป็นเลขที่น่าคิดนะครับท่าน
อ๋อ 48 เหรอคะ
เป็นเลขที่น่าคิดนะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ เพราะว่าเลขท้ายถึงวันที่ 5 ลงท้าย 438 นี่
ค่ะ
438 คือตัวแปรได้เลขงวดเหนียว
เอา
นี่คือตัวแปรครับ
ฟังจากปากโลดพี่น้องเอ้ย อาจารย์เล่าบ่ธรรมดาเด้อ เลขนั่งทางในติบ่ค่ะอาจารย์
ครับผม
เลขนั่งทางในเนาะ
มันอันนั้นตัว ซ้อเขียวว่า 48 เป็นเลขบ่ขี้ไล่ เออ ชิงดำกันมากับ 38 พร้อม
เออ
แต่ว่าอันศาสตราจารย์ผู้หนึ่งมาเลขวันอังคารมันสูง
วันอังคารบ่ค่ะ เลขวันอังคารมี 0 เด้อ
ต่ำดิว
อาจารย์
ครับผม
เลขวันอังคารน่ะ มี 0 มี 3 กับ 5 ค่ะ เลขกำลังวัน นะคะ
เอา เดี๋ยวอันคันปัดจังไดเดี๋ยวสิให้แบบ VIP โลดดอก
โอ้ย มีเลข VIP พร้อมบาดนี้พี่น้องเอ้ย ไงอาจารย์
สองคนกระดิกขาเลย
โอ้ <laughs> สองคนกระดิกขาเลยบ่อาจารย์ งวดนี้เอาหลักล้านเลยเนาะเฮาเนาะอาจารย์เนาะ
ล้านเงินลาวบ่เจ้านาย
โอ้ย เงินหยังก็คือเก่าล่ะ บ่เห็นบ่อาจารย์ พ่อเซียนระยองยังว่าใส่กระสอบเนาะ ใส่ถุงปุ๋ยโลดเนาะ เฮาก็ใส่คือกันตั๊ว
เอาคันออก 38 กับ 48 นี่
ดังแท้
แต่ว่าเดี๋ยวก็ซัวไปนำเนี่ยล่ะ 38 48 5 มีเวลาก็บอกไปอีก
อ๋อ ก็เว้าอยู่นี่เด้ พี่น้องก็สิได้ยินอยู่ตั๊ว 48 ก็ได้เนาะ 38 48 พี่น้องได้ยินแล้วนี่ เลข
อันเว้าออกกันอันนั้นไปเลยบ่นี่
อันอัดคลิปเว้าออกไปเลยค่ะอาจารย์คะ มีหยังเว้ากับพี่น้องเฮาเว้าโลดค่ะอาจารย์
โอ้ เว้าไปในทางอันนั้นเลยแม่นบ่นี่
ค่ะ
โอ้ เฮ็ดเนี่ยสูบ่ธรรมดาตัวนี้
น้อย ซ้อเขียวมักแต่ตัวอาจารย์คุยเก่งๆ
คุยเฮ็ดได้เนาะ
ค่ะ
พวกกันได้หลายๆ เขาอยู่ฮ้อนหรอกก็
ค่ะ
ได้เป็นล้านเป็นแสนแล้วเบิ่งเงิน มีการหอบใส่แต่กระเป๋าเจ้าของเนาะ
ค่ะ
ก็เบิ่งคนข้างๆ เบิ่งสิ่งแวดล้อมนำตั๊ว
ค่ะ
ดูเขาดูเราครับท่านนั่นแหล้ว
อ๋อ ค่ะ น้ำเพิ่งเรือเสือเพิ่งป่าเนาะอาจารย์เนาะ
บ่แม่นว่าอันรวยแต่ผู้เดียวเนาะ อยู่บริเวณนั้นก็รวยนำกันกันตั๊ว
เออ ไหนๆ ก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วแม่นบ่
ซ้อเขียวเขาต้องกับอาจารย์ทางอยู่ว่าว่างสิดาดก้นแพ
<laughs> ไหนๆ
เอาอาจารย์ลูกกาอีกก็ได้ที่จ้างเขาเจ้ามาดำมื้ออื่น
โอ้ ค่ะ เอา ไหนๆ ก็ลงเรือลำเดียวกันแล้ว ว่างได้ก็ว่าตามกันค่ะอาจารย์คะ
ครับผม ผู้หนึ่งถ่อเรือ ผู้หนึ่งจ่อเรือเด้อ
ค่ะ ค่ะ เอา ขอบคุณหลายๆ ค่ะ โอกาสหน้าจะโทรเอาใหม่ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทาง ขอให้โชคดีปังๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผม
ค่ะ พี่น้อง ซ้อเขียวก็จะสามารถสรุปตัวเลขแนวทางของอาจารย์เซียนยโสให้เนาะ ฟังจากปากมาเน้นๆ แล้วนะคะ ว่าอาจารย์เซียนยโสเป็นในลักษณะใดนะคะ สำหรับการเว้าการจาคุยกันเจรจาพาทีให้เห็นชัดๆ เลยนะคะพี่น้อง งวดนี้นะคะ หวยลาวพัฒนาอาจารย์เซียนยโสให้มา จับคู่ให้นะคะ เล่นชุดหกตัวหน้าหรือจะวินไปได้หมดเลยทุกแผลเลยนะคะ จับคู่ให้ 63 ค่ะพี่น้อง แล้วก็ 62 นะคะ แล้วก็ 67 นะคะ แล้วก็ 20 แล้วก็ 25 ค่ะ 25 นี่เป็นเลขฝันนะคะ กับเลข 20 เนาะ อะไรมันก็เป็นไปได้ แตกคู่งวดค่ะ แต่ว่าอาจารย์บ่ลงเลขให้เฮาเบิด เพิ่นว่าย้านเลขมันหลายนะคะ ก็เลยขอเลย งวดนี้ก็เลยขออาจารย์เลยนะคะ ว่าลงทุกแผลเลย ลงทุกตัวเลขแนวทางเลย ผู้อื่นยังหลายกว่านี้เนาะพี่น้อง อันนี้แค่ห้าแผลหนึ่ง มันสิเป็นหยังเนาะพี่น้อง ห้าคู่นี่ถือว่ายังเนาะ ธรรมดานะคะ พี่น้อง เอา จังใดก็ให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยไปนำกันสู่คู่สู่คนเนาะ แคปหน้าจอค่ะ เตรียมจดทันแล้วไปนะคะ พี่น้อง เตรียมสมุดปากกาจดทันแล้วไปค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ สำหรับการจดตัวเลขแนวทางทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับบุคคลที่ยังไม่ชัดเจนกับตัวเลขนะคะ พี่น้อง คุณพ่อคุณแม่จดเด้อ หวยลาวเซียนยโสงวดนี้นะคะ จับคู่ให้ 63 นะคะ 62 ค่ะ 67 นะคะ 20 นะคะ 25 ค่ะ พี่น้อง เป็นตัวเลขนำพาแห่งความโชคดีของมื้อนี้ สิ้นสุดสัปดาห์วันศุกร์นะคะ ที่ 12 กรกฎาคม 67 ขอให้สิ้นสุดที่ปังๆ นะคะ เป็นวันที่รวย เป็นวันที่มีความโชคดีกับสู่ผู้สู่คนค่ะ จังใดก็ขอบบุญขอบคุณทางครูบาอาจารย์นำเนาะ สำหรับกำลังแรงใจกับความไว้วางใจสู่ช่อง ไว้วางใจซ้อเขียวได้ดีเสมอมา แล้วก็ตัวเลขวางสู่ช่องเนาะ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ลงเรือลำเดียวกัน อะไรเราก็ไปด้วยกันได้นะ <laughs> พี่น้องคือกันละ เข้ามาหาซ้อเขียวค่ะ ขอให้มีความโชคดีไปปังๆ ลงเรือลำเดียวกัน ผิดถูกเราไม่ว่ากัน ขอให้โชคดีค่ะ พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ